ด้วยตาย ว่าพ่อไผว่า
คนเยอะ
คน
คนหลายเนาะ เฮ้ย
ทุกคนมา
คนเยอะมาก
ล้วนแต่ตาย ใคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่า
เอ่อ
เอาโอเคโอเค จะได้เป็นเพื่อน เอาโอเครับร้อยรับร้อย
คนเยอะมากเลย
และพี่น้องเอ๋ย เกิดกับตายในเวียนว่ายนิ้วทงกายไปไฟจูจี บ่มีไผสิลีกมุมหัวปนมหรือสาวบ่ว่าเด็กหรือผู้เฒ่าคนเท่านั้นล้วนแต่ตายพี่น้องเอ๋ย และบ่มีไผสิลีกได้ไก่ห่างดอกคุณตา องค์สัมมาก็ยังตายบ่อาจหนีไปพ้น
บ่เฮาต้อง ไปเขาเขาแถวญี่ปุ่นกัน
เกิดเป็นคนมาแล้วมีแนวเดียวที่คงอยู่ทำความดี
แล้ว เดี๋ยวพวกนี้
นี่เข้าไว้โอ้ยคนสิยอมจะจมหา ละคือจังคุณพ่อหลอดนี่นะ เพิ่นได้ละสังขารจากหมู่เฮากันไปแล้ว ขั้นพ่อญาติพี่น้องมารอท่าทรงสการญาติสนิทมิตรเพื่อนบ้านอะไรตั้งผู้ใดไปบ่หลอดเออ น้ำตาไหลน้องดินมาส่งทางเทือสุดท้าย ญาติจากใจสลายเพมากในหูพ่อเบาบ่ออกพ่อหลอดเอ้ย เบาบ่ออกบอกบ่ได้ยืนให้ละใส่กัน
เอา
สาธุ
ไปนะ
สาธุ สาธุเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อหลอด
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่ เสียใจน้ำเด้อ
ตอนนี้อยู่ทางไหนให้ก็มาไวๆส่งสการตอนนี้
ได้ละ
ก่อนสิหนีไปเล่าอย่างทางสวรรค์ฝ่ายยอนยอนพวกผู้ญาติพี่น้องมารอท่าส่งสการดวงวิญญาณของพ่อหลอดเออเออเออ
โอเค
ย พ่อกูญาติพี่น้องมาคอยท่าละส่งทางดวงวิญญาณของพ่อหลอดเอ๋ยหรือจะไปอยู่ข้างทางให้แก้มโมกาบ่พอเอ๋ยหรือจะไปอยู่ข้างน้ำหน้าแก้มโมไก่ดวงวิญญาณเอ๋ยเจ้าอยู่ไทยทางใดคอยกับเต้าโคงพวกผู้ญาติพี่น้องรอท่าทรงสการ โอ้ ว่าดวงวิญญาณดวงน้อ
วัน มาลูก
ย
เดินไป
ลอยละเพื่อน
ยังไป
ฝากตะวันฝากดวงเดือนตามกลับมา พบเอ
จังไทย
ว่าพี่น้องลูกหลานแสนลำเพ็ญ ฝากดวงจันทร์พระเพ็ญตะวันเด่นตามกราบ มา ฝากพระแม่ธรณีที่สถิต ให้ท่านติดดวงวิญญาณ
ผู้ใดน้ำพุบ่ นั่นน้ำพุไปแม่นบ่
ให้หน่อยนะ ดวงวิญญาณของคุณพ่อหลอดให้กลับมา ธรณีแม่จ๋า ฝากด้วยเธอ ชาดินพบอยู่เทิงฟ้าเทวดาอีสันสี ธรณีนาคน้ำน้ำน้อยเมฆลา องค์พินอยู่ฟ้าให้สอดส่องแลเหลียวนี่เด้อวอนวอนขอดวงวิญญาณของพ่อหลอดอย่าได้มีแนวต้อง ให้ได้ไปสถิตออกวิวัฒน์ท้องฟ้ายอนยอน
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเดินไปต่อแถวไปว่าง ดอกไม้
เมื่อกี้ก็ลืมกดโทรศัพท์เจ้าของกดที่ของเขา
พวกลูกหลานท่านว่าพวกพี่น้อง
มามา
กำลังให้จอ
แป้ง
ง ส่งสการ พ่อหลอดเอ้
พี่แป้ง เอาไปหาสวัสดีค่ะพี่แป้ง
ย โอ้ย
ใช่ไหม ไม่ใส ไม่ ไม่เป็นไรปล่อยเลยก็โอเค ของหนูโอเค ไปเดี๋ยวเรา จะไปบ้างดอกไม้ ทาง
ให้ความเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็น ลูกแพรอุไรพรไหมไทย หัวใจศิลป์ไหมไทยอุไรพรเหมือนกันนี่แหละปอยฝ้ายเป็นจับอะไรพรปอยฝ้ายอะไรพรเหมือนกัน ขมอดใหญ่เจิ้น หลายท่าน นะเรียกว่า เป็นทีมงาน เก่าแก่ของคณะเสียงอีสานก็ยังให้ ความรักความเมตตาเคารพกับคุณพ่อ มาส่งสการ ในวาระสุดท้าย ของคุณพ่อไมจิตรชิมหลวงหรือว่าคุณพ่อหลอดของเรา ก็หวังว่าดวงจิตวิญญาณท่านรับทราบก็คงจะ ปลื้มปิติปลื้มใจ ที่ลูกๆหลานๆก็ยังให้เกียรติยังไม่ทิ้ง นะ ถ้าพูดบ้านเราก็ยังมา เขาเรียกว่า มา ทรงเพิ่นขึ้นสู่สุคติ สัมปรายภพ มาทรงดวงจิตวิญญาณ มาเมียนตะกอนทอนฟุ้น นะขอเจริญพรขอบคุณทุกหน่วยงาน หรือท่านนำเหรียญมาอะไรไม่ว่าจะเป็นพัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้าเหรียญดอกไม้สด ไม่สามารถที่จะพรรณนาอ่านได้ นะ ทั้งโรงทานทั้งขนมบริษัท โกเบต อิ่มคุ้มเต็มคำก็ต้องขนมโกเบตนะ ท่านสุนันท์ท่านก็มาเป็นเจ้าภาพตั้งแต่เมื่อคืนพร้อมทีมงานของบริษัทขนมโกเบตนะนี่ อยู่ใน ฤดูกาลนี้ยังดูแลคณะเสียงอีสาน นะ แล้วก็ กาแฟตานกน้อยอุไรปอน ปลาแดกแซ่บปลาลานัวคูครัวเสียงอีสานปลาแดกตรานกน้อยปลาร้าตานกน้อยอุไรปอน หลายๆหน่วยงานก็ยังดูแล นะเพราะฉะนั้น เราจะได้รู้จักดี เจริญพรขอบคุณ ทีมศิลปินหลายๆที่หลายๆแห่งหลายๆ สาขาหลายๆบริษัท ก็ยังให้ความเคารพเมตตาหมอลำคณะ ศิลปินจาก เรียกว่าทั่วสารทิศภาคอีสานของเรานั้น หลายๆคณะ ที่ได้อ่านรายชื่อได้นาม บางท่านก็ไม่ได้ทอดผ้าไตรบางสกุลก็ อาจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดพระชิมวาสพระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานีท่านก็มาเป็นประธานและมาแสดงพระธรรมเทศนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดท่านก็มาเป็นประธานในการเรียกว่า ทอดอภิจารณาผ้าไตรมหาบังสกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิง เนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายที่หลายแห่ง ซึ่งคุณแม่ให้ความเคารพนับถือ จาก นครปฐม จากวัดโจกา จากหลายที่หลายแห่ง แล้วก็จากจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานี จะได้ตั้งกอง กอง เรียกว่า กองบุญ เรียกเรียกเขาอีกอย่างหนึ่งว่า กองปราสาทเพลิง สามกอง กองหนึ่ง ให้คุณพ่อไมตรีชิมหลวง กองหนึ่งให้ตระกูลชิมหลวงนั่นแหละจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายและกองหนึ่งก็ให้ตระกูลเสียงวงศ์พ่อของคุณแม่ อุไรพรหรือน้องน้อยอุไรพร คุณแม่ อุไรชิมหลวงนั่นแหละนะให้เป็นตระกูลเงิน
ถึงวาระ ถึงเวลาถึงวางถึงวาระ ถึงคราว ตั้งแต่กำนันเรา จัดตั้งแต่ก่อน
สุดท้ายก็เนาะ มีชีวิต
กำนันแกะ
เอาอะไรไปได้สักอย่าง อันนี้เป็นที่แกหมดเลยใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม ก็คงจะตั้งแต่ใหม่ๆแล้ว มีโดมเก่าๆก็มี
มาได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพ้อกันเนาะหมู่เจ้าเนาะ ฮะมาร่วมกัน
ก็
มาร่วมกัน
มี
โอ้
โอ้คือหล่อหล่อเถอะบ่เนี่ย
มีแต่ลูกๆหลานๆ
สบายดีไอ้
ทีมงานที่อีสานเก่าแก่สาธุกับคุณพ่อ
คนมันมีหนี้มีสิน คน บ่แม่นราศีอุทุมพร
แม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวสั่งแล้ว
ไปแล้วตลกยังไงดิ บางครั้งนี่งงยังไง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระราช
ไปงานอีกเมื่อใด
ก็มานี่มื้ออื่นแล้วก็ไปอุบล
จริยคุณพรหม
แต่
กับวงแล้วก็
จริยคุณ เจ้าในจังหวัดร้อยเอ็ด
งาน นำบริษัทยามาฮ่าอยู่ชุมแพ
ท่านก็รอ
ครับ
ก็เบิดละละเดือนนี้
รอที่จะเผาจริงนี่แหละดู
ก็เดือนหน้าจังว่ากันรอรอ
เดี๋ยวสิเอิ้นไปโฮมกันจักมืออยู่เด้อ
เอิ้นแน่เอิ้นแน่
สิอาศัยบารมีหมู่อ้าย
เรียกว่า
อืม
สู่คนล่ะหมู่เจ้านั่นล่ะสู่คน
ครับเอิ้นเอิ้นแน่เอิ้นแน่
เป็นเผา
ให้เพชรลำเพิ่นจักมือได้เด้อ
เขาเผาเป็นเป็นตู้
ว่าอะไรหรอก แต่เจ้าพ่ออะไรอยู่นี่
เป็นเจ้าหน้าที่ทำเองเลย
โชคดีโชคดีให้เจน
ไม่ให้เราเห็น นะ เรียบร้อยเสร็จก็จะได้เก็บอัฐิให้เรา ลูกๆหลานๆเอ่อคณะทีมงานเสียงอีสานที่บวชหน้าไฟ
พิธีประชุมเพลิงนะครับของ
ไปรอพ่ออยู่บ้านใหญ่ หรือจะมาตรงนี้ก็ได้นะลูก
คุณพ่อหลอดเสียงอีสานหรือพ่อ
ตรงนี้เลยก็ได้มา
ชื่อจริงแกชื่อ
มากราบกับลาสิกขา อ่านี่พระเอกผู้หญิงที่จะได้ไป แสดงหมอลำอีกโยเหมือนแรกอำเภอโนนสะอาด นะ
นามสกุลชิมหลวง นี่เฮียหน่อยก็มาครับ
มีน้อง
เฮียหน่อยเฮียหน่อยเฮียหน่อย
ราม
เฮียหน่อยเฮียหน่อย
อ่าแล้วก็แม่หน่อย เป็น แดนอยู่ในเสียงอีสานของเรานี่แหละ ทีมแดนเนาะผู้ดูแลเกี่ยวกับแดนเซอร์ แล้วก็มีน้องไททัน ของคุณแม่ไหมพรม ไหมพรมอุดมพ่อหรือว่าน้องเจนนี่พี่ตั้มเมืองไรเกิด
หมู่บ้านหนึ่งคือกันเนาะ
แล้วก็มี
เป็นหมู่บ้านเฉพาะ
น้องพรามน้องน้องพราม
อืม
เฉลิมพล
อืม
อืม
น้องพรามเสียงอีสาน
อันนี้หาด้วยน้ำพักน้ำแรงเลยใช่ไหม
แล้วก็มีน้องม่อนเสียงอีสานอีกน้องน้องโตอีกคนหนึ่ง
ไม่ธรรมดา
น้องพรามคืออะไรลูกครับ
ถ้าทำสมัยถ้าทำสมัยโซเชียลเนาะ
น้องหากัน
ถ้าแกดังสมัยโซเชียลไม่มีที่ไว้เงินเลย
ไม่ได้สุดพร้อมกัน เพราะว่าเป็นยังหลอกตรงนึง
ขนาดสมัยนั้น
เราตามกันแล้ว
บัตรสี่สิบบาท
อ่า เอาเอกที่พาม ที่พาม มาหน่อยที่พามก่อนนะ
เป็นสมัย ดูขนาดหนุ่มโจรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาส่ง มาส่งศิลปินผู้ยิ่งใหญ่
หาบ่ได้ดอกคนนี้
หาบ่ได้ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่
สร้างคนกันเนาะ
อ่าแบบ แบบอย่างหมู่เด้อนี่แบบอย่างหมอลำเด้อนี่
ครับ ถูกต้องแล้วครับ
หมอลำมีฝน มี มีหยังต่างๆเกิดจากเสียงอีสานเบิด แต่กี้หมอลำเฮายังเป็นโบราณอยู่
แม่นครับ เพิ่นนำทุกอย่างให้เกี่ยวกับวงการหมอลำ
นี่ล่ะผู้นำ
ครับ
พ่อหลอดนี่ล่ะ
คือว่าเราไปเป็นเทวดาเป็นพระอินทร์พระพรหมพุ่นล่ะ
อืม
เพิ่น
คุณงามความดีแล้วหลายเลย
ต้อง
ขาดบ่ได้
ครับ มาแต่โดนแล้วบ่ครับ
ผมมาแต่บ่ายสอง
ครับ
ในนกกำลังยางมา
ครับ
นอนหลาย
ม่อน ม่อน ม่อนม่อนอาจารย์อาจารย์โจ
ภูมานังเทวานังสัทธังสุต จาตุมมหาราชิกาเทว สัทธมนุสสาเว สุงจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติ สาเท วาสัทธมนุสาเว สุ วติง มหาราชิกานังเสวานังสัทธาสุตวายามาเท วาสัทธมนุสาเวสุยามานังเทวานังสัทธังสุตวาอิมานาติเท วาสัทธมนุสาเวสุ อิ มานาติ นังเท วา นังสัทธังสุตวา ปะ นิมิตวัสวะติ เท วาสัทธมนุสาเวสุ วลานิมิตวัสวะติ นังเท นังสัทธังสุตวา
หลับไม่ตื่น ฝนไม่มี หนีไม่พ้นครับ
มะกา วาสัทธมนุสาเวสุ มภาลิกา วานังสัทธังสุตวา ปโรยิตาเท วาสัทธมนุสา เวสุ ธรรมปโรยิ นังเท วานังสัทธังสุตวา มหาพรหม เท วาสัทธมนุสาเวสุมหาพรหม เท วานังสัทธังสุตวาปริตาภาเท วา สัทธ
บรรยากาศ ในงานนะครับ ถือว่าฌาปนกิจศพนะครับคุณพ่อหลอด เสียงอีสานครับ ศิลปินครับ ว่าจะเป็นนายห่างกับมามากหน้าหลายตาครับ น้องนีน่า น้องนีน่ามาด้วยครับ เอาถือกล้องให้ไปเดินไป
มันไม่หนักเหรอ
เดินไป
เดินไปเอ้าหาทางสาวน้อย
เดินไป นู่นน่ะยายแหลมอยู่ไหน เดินไปหายายแหลม
เอาไม่กล้าไป
ช่วงยายแหลมนู่นเดินไปเลย
อ๋อ
เออนั่นแหละจับเป็นเส้น
เหรอ พ่อไปสิ ไม่ต้องไป
ไปส่วนยายแหลมไปจุดวงไฟป่ะ
ไปไป
ยายแหลม ยายแหลมไปขโมยอะไรของพ่อ
ขโมย อืมอะไรนะ
แกบอกว่าขโมยอะไรของพ่อ
ขโมยบ้องไฟพ่อไง
อืม
เอามือไปทายอัน ไปสิ่งครับลำเพื่อนเนาะ ว่าตายย้อน แนวสีดน้ำ เอาน้ำเย็นที่เอาน้ำเย็นที่ใส่ที่ใส่เต็มบังเปียกแล้วที่ก่อน ก่อนแล้วก็ทาย
มาครับ <laughs> ครับผมนะฮะ
ดีค่ะ
แล้วกลับกลับเลยเลยครับ
เดี๋ยวดับไปนั่งกินน้ำกินข้าวที่นี่
ครับผมครับโชคดีเดินทางปลอดภัยครับท่าน ห้างทวีชัยครับ หาเมีย กลับเลยบ่ กลับเลยบ่ครับ
จ้า ค่ะจังหน่อยไอ้
สวัสดีครับเนี่ย ครับผมครับ
สบายดีตัวมื้อนี้อ้ายเล่นไสบ่ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ เมื่อนี้พักครับพอดี
เอามื้อนี้พักมาบ่
เพิ่งงานแสดงเมื่อคืนนี้ก็เลยพัก
เอาสวัสดี
ครับ
นึกว่าไปเล่นแถวอุดรไปเบิ่งเบอร์
ช่วงนี้คิวอุดรพระท่านได้มีอยู่
ไม่ได้มีเนาะ
ครับผม ต่อไปหมด
เล่นใกล้ๆอุดรมาเลยสิพาไปจินเลยสิพาไปจินไปเบิ่งหมอลำ เนาะ บ่เศร้าเบิ่งหมอลำแล้วเบิ่งแต่ลิเกอุ้ยอุ้ยตายแล้วแรง
<laughs> เบิ่งแต่ลิเก เบิ่งแต่งิ้วบ่ โอ้ เอาเอาปลอดภัยครับ ทุกคนทุกคน พ่อใหญ่แหลมไปใส่ว่างหันพ่อใหญ่แหลม โอ้ ใจละ แล้วตัว เตรียมตัว เบิ่งเบิ่งเด้อ มาหอดพี่ก็ยังเบิ่งเด้อ มาส่วนเสมา ไปลักของอยู่เฮียนมาเห็นป่ะ
โทรศัพท์ล่ะ ไปถ่ายน่ะ เอาไปถ่ายแม่ ไปเพิ่นสิไปก่อนน่ะ เอาไปเรื่อยๆเพิ่นสิไป นั่นน่ะไปถ่ายโลดถ่ายคู่กับเพิ่นน่ะเพิ่นสิไปก่อน ถ่ายรูปเนี่ยจ้าก็มาไปก่อน เอานี่ย่าไปแม่
อันนี้อองออง อองออง ออกออก เอาอันนี้ก็เป็นแต่สั่งเลย
ไลฟ์ตัวนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน
ใช่ล่ะ จะลงแล้วบ่ เครื่องห่อนสิย่านแตกใส่ตาบ่ เอา ไปแล้วบ่อีลาไปแล้วบ่ เอาก็ถือว่าหลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมื้อนี้ก็มาร่วมงานพิธี นะครับส่งร่างอันไร้วิญญาณของพ่อหลอด